เอา
พ่อเดือน
ครับ
พ่อเดือนครับเลขพ่อเดือนนี่ให้ถือมาแล้วจักงวด
ห้างวดครับห้างวด
หางวดซ้อนแล้ว
ครับผม
ต่อไปนี่คือคืองวดที่หกเนาะพ่อเดือนเนาะ
ครับงวดที่หกนี่ถ้าเข้างวดนี้ก็เป็นงวดที่หก
ครับส่วนหลายพ่อเดือนนี่เป็นเลขแนวใดครับเลขความฝันหรือว่าเลข
ผม ที่มันถึงมากอะส่วนมากก็จะเป็นความฝันหลายกว่า
เป็นความฝัน
ครับ
ครับ
คือฝันแบบนี่แหละมามาเอาจังซี่แล้วอะผมก็เอาไปเสี่ยงเบิ่งสินะ
อ๋อ อ๋อคือนั่งสมาธิได้แล้วก็ไปเสี่ยงเบิ่ง
ครับนั่งสมาธิแล้วไปเสี่ยงเบิ่งว่ามันสิเข้าหรือบ่เข้าจังซี่นะ
อ๋อ
ครับมันก็สิฮู้ในตัวเองเลยคือบ่ต้อง ก็คิดว่า ในครอบครัวนั่นถ้าผู้ใดผู้หนึ่งฝันนี่ผมว่าได้เลยนะ
อืมสิฝันเป็นแนวใดๆสิ่งของหรือว่าจั่งใด
ได้ ได้สิ่งของหรือว่าได้ขี่รถขี่เรือหยังก็แล้วแต่นะก็คือขอแต่ว่าเป็นคนในครอบครัวผมเองเนี่ยนะ
อ๋อ ครับ
แต่ถ้าคนอื่นฝันนี่ตัวนี้ผมบ่มั่นใจแต่ว่าคันเงินผมเองเนี่ยบ่ว่าแต่หลานบ่ว่าแต่ลูกบ่ว่าแต่เมียหรือไผก็สร้าง ภายในครอบครัวผมเองนี่ผมว่าได้เลยงวดนั้นนะ
ได้เลย
ครับมั่นใจเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะ
ครับ
นั่นล่ะผม
ถามคำสุดท้ายพอเดือนต่อไปคืองวดที่เท่าใดเกาะ
ต่อไปบ่เป็น
ครับ
งวดที่ห้าแล้วเนาะงวดที่หก
ต่อไปงวดที่
ต่อไปก็เป็นงวดที่หก
ต่อไปงวดที่หกเนาะ
แล้วล่ะงวดนี้ล่ะงวดวันที่หนึ่งสิฮอดนี่
วันที่หนึ่งเดือน
พฤศจิกายนนี่สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ล่ะ
ครับ
ครับก็คือหนึ่งพฤศจิกายนนี่ นี่ล่ะงวดที่หก
ครับผม คืองวดต่อไปคืองวดที่หก
ครับผม
ครับอ่ะ
ถ้าเขางวดนี้ก็ให้ เอฟ ซี ได้อยู่ได้กินนำกันไปให้สุขให้หมานทุกคนทุก
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ
แม่นบ่
คันตั้งแต่บ่ทันในถ่ายคลิปก็สี่ห้างวดมาแล้วล่ะ
โอ้แสดงว่าหลายงวดตัวนี้
ครับ เพราะว่า เพราะว่าตอนนั้นก็บ่ทันรู้จักผู้ใดเนาะผมก็
ครับ
ครับ
โดยโดยส่วนมากเอ่อนอกจากไปเอาตามนั้นได้ข่าวว่าฝันแม่นนำ
ครับแต่ฝันนี่ผมซื้อความฝันหลายแฮง
เสื้อ
ครับคันสิเลขสิเข้านี่โอ้ฝันซ้ำแล้วซ้ำอีกอยู่นั่นล่ะ
บ่
อืม
คันบ่แม่บ้านผมฝันกับผมเองคันบ่ผมเองก็คือในครอบครัวผมเองนี่
ครับ
ครับ
ถ้าเกี่ยวกับในครอบครัวนี่ ว่าได้เลยนะ
ครับ
อืม
ได้เลยผมนี่คืองวดที่ผ่านมาเมื่อวานนี่เมื่อก่อนนี่เมื่อวานนี่
ครับ
อ๋อพอเดือน
นั่นก็แม่บ้านก็ฝันผมก็ฝัน
พอเดือนจังซี่แล้วถือมาจากงวดล่ะครับ
แต่ที่ว่าท้ายคลิปนี่สามครับแต่ตัวเก่านั่นสองตัวบ่ทันได้ท้ายคลิปนั่นสองรวมแล้วก็เป็นห้างวดนี่
โอ้ผมลืมไปตัว หางวดแล้ว
ครับห้างวด ผมก็ฝันผมก็ไปเอาผู้เดียวจังซี่ล่ะผมก็
อ๋อ
เอาผู้เดียว
ผู้เดียวแล้วบ่มีหมู่เนาะ
งวดนี้ฝันแล้วบ่ครับนี่
ย่างอยู่นี่นะว่าสิเมื่อคืนนี่ผมขออยู่จุดธูปเทียนบอกว่าขอต่องวดเด้อปู่เอ้ยว่า
ครับ
กำลังเพิ่นสิเอาแต่เมจิสิมาเขียนให้นะผมสะดุ้งก่อนหูเมื่อก่อนโอ้ยเสียดายจนว่า
เสียดายเนาะ
เมื่อคืนนี่
ฮะ
ว้า
โอ
นี่ล่ะมื้อนี้ล่ะผมความฝันนี่ผมบอกได้เลยว่าจังใดเพิ่นสิมาให้จังใดนะแต่ว่า
้
ครับ
สิถึงหรือบ่ถึงนี่ผม สังเกตได้แล้วความฝันนี่ผมจับจุดได้แล้วว่าฝันแบบใดมันจังสิได้นะ
อืม อ๋อแสดงว่าอ่าพอเดือนพอพอเดือนนี่คือสิเอาเลขที่ได้มื้อนี้
ครับผม ครับไปฝันก่อนมื้อแรกนี่
แล้วเอาไปเขาเอาเอาไปฝัน
ครับมื้อแรกนี่ล่ะผมเอาไปเสี่ยงเบิ่งว่า ปู่มันสิให้ตัวใดเพิ่นสิเข้าหรือบ่เข้าสินะเดี๋ยวผมสิ
อ๋อฝันเลยบ่คืนนี้นี่ฝันเลย
ฝันเลยติคืนนี้เลยติ
บ่
บ่ต้องรอหลายมื้อดอก
โอ้
บัดนี้ก็สิไปฝันอีกอยู่ประมาณพุ่นละใกล้ๆสิออกอีกก็สิฝันอีกเทื่อนึง
อืม
หรือสิฝันซ้ำสองสามเทื่อก็บ่แน่นะก็แต่ว่าตามปกตินี่ผมฝันอยู่ติดๆเลยเด้
ครับ
ครับ
อืม
ฝันก็มีแต่สิ่งดีๆเท่านั้นแหละบ่มีดอกคำว่าอันนี้ผมก็เมื่อที่ผ่านมาผมก็ฝันจนโอ้จน
อืม
ก็คือว่าพอเดือนนี้ก็ฝันแม่น
ถ้า ผมมีทุนแน่คือหมู่เขาน่ะผมได้อยู่ผมได้หลายอยู่
ครับ
ผมก็ทุนหน่อยขึ้นมาละร้อยสองร้อยผมก็ แบ่งซื้อแน่แบ่งทำบุญแน่แบ่งให้ลูกให้หลานแน่ไปโรงเรียนแน่ผมก็เลยบ่ได้แต่ลูกหลานได้ทุกคนอยู่อยู่ทางราศีก็ได้อยู่ผู้นึง
อืม
อืม
อยู่ไผบึ้งก็ได้ผู้นึง
ครับ
ลูกไผ่นะแต่ลูกชายในเฮือนก็ได้อยู่
คือที่ ที่สิมาเอามื้อนี้มื้อนี้พอเดือนมือออกพรรษาพอดีว่าซั่น
ครับก็มื้อนี้มื้อวันพระใหญ่เนาะ
เอ่อวันพระ วันพระใหญ่
ผมก็คิดว่าเทวดาฟ้าดินยังมันก็สิลงมาหมดละมื้อนี้มาโปรดสัตว์โปรดมนุษย์แต่ว่าตกทุกข์ได้ยากก็เพิ่นก็สิซอย ก็ขอเพิ่งบารมีเพิ่นนั่นแหละเพิ่นสิปู่นี่ล่ะปู่ตานี่ปู่ภูมิบ้านภูมิเมืองนี่
ครับ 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 เลขสามโตวนี่
เพิ่นก็
พอเดือนนี่สิเอากับเลขธูป
ครับครับก็ขอ
เลขธูปได้ได้ได้มาได้ใส่ก่อนครับ
ธูปก็เอามาจากลุงพี่อยู่วัดมื้อนี้ผมขึ้นไปหาเราเราวันนี้เอาตัวนี้ไปไปจุดเพิ่นว่าเพิ่นปลุกเสกมาเป็นเดือนแล้วนี่เพิ่นว่าเพิ่นสวดยันสวดยันแล้วมาโดนแล้ว
อืมสวดนัดมาดูแล้ว
ครับเพิ่นว่าเอาตัวนี้ไปเลยเพิ่นว่านี่ตัวนี้
อืม
เพราะว่าเพิ่นปลุกเสกหรือว่าเพิ่นสวดหยังทุกมื้อนี่เพิ่นว่าเป็นเดือนมา
อ่า
ครับ
แล้วเพิ่นว่า
อ่าอ่าโอ้
ผมก็เลยว่าโอ้สาธุว่าผมถือว่าเป็นบุญแล้วนี่เป็น เป็นโชคแล้วของผมแล้วว่าก็ได้มาเนี่ยนี่ล่ะผมตูดไว้นี่ล่ะผมเอามาจุด
ครับ อ่า ครับ
ก็จะลองเบิ่ง
อยากลองเบิ่งแต่
ถ้าจังไดงวดหน้าแต่ว่ามีโอกาสหรือว่ามีโชคมีลาภนำกันมีบุญวาสนาได้ เห็นกันได้พบกันอีกก็สิได้
ครับ
พาไปเอานี่นะใกล้ๆนี่ล่ะทั้งหลังนี่
เลขสามตัวเอากับในถูกเนาะ
ครับผม
เมื่อกี้เห็นพอเดือนนี่
ศูนย์กับศูนย์
นั่งสมาธิเนาะ
นั่งสมาธิ
ครับ
ครับ
อ่า
ศูนย์สามซื้อเอาไหน
เฮ็ดเฮ็ดจะไหนเอ่อนั่งสมาธิเห็นเลขมันลอยมาเลยบ่
มันก็รับตาสิมันก็ลอยเลนไปเลนมาสินะ
ชัด
อืม
ก็
บ่ครับ
ก็ มันก็เล่นไปแล้วมันก็กลับมาเล่นไปก็กลับมาคล้ายๆว่าเลขหยังเลยที่ว่าอยู่ในหางในหยังเลยที่ว่า
อ๋ออยู่นำโทรทัศน์นั่นบ่
ครับในโทรทัศน์นั่นแหละล่ะ
โอ้ไหลจังสั่นเลยบ่
ครับมันไหลไปแต่มันก็บ่ได้
ไหลคือในทีวีนี่ตัวนี้
มันก็ไหลไปเรื่อยๆนะ
เป็นเป็นตัวสีใดครับ
อ๋อ
สีแดง
สีแดงเลย
ครับศูนย์สามนี่ผมว่าศูนย์นี่จังไดก็อยู่คือเก่า
ไม่
อืม
ครับ
ศูนย์อยู่คือเก่า
ครับอยู่
เลขลอยมาเนาะค่ะ
ศูนย์สามเด้อกันสิซื้อเด้อศูนย์สาม
ครับ
อ๋อเป็นเลขสองตัวบ่บ่ฟันว่าเป็นบนหรือล่าง
ครับ บอแต่ผมว่าสองโตนี่นะแต่ว่าสิซื้อบนหรือล่างก็แล้วแต่
ครับ
พิจารณาเบิ่งเอาเนาะผมก็บ่ฮู้คือกันล่ะเพียงแต่ว่าผมเห็นจังซี่ก็
ครับผม
เว้าไปตามความเป็นจริงเนาะ
ครับผม
ผมบ่อุปโลกเว้าคือคนอื่นเขาดอก
อ๋อโอ้
ตัวจังสั่นจังซี่ผมบ่เอาผมเอาแต่ความจริงเว้าเลย
จะเป็นมักเด้
ครับ
ครับได้จังใดผมก็เอาจังสั่นเลยนะผมมันก็คนอันนี้อยู่แล้วผมก็เว้าบ่ค่อยเก่งดอกเรื่องจังซี่แต่ว่าผมความจริงนี่ผมก็
ครับ ครับ
อ่ะผมก็ยังว่าสิเข้าอยู่ได้มื้อนี้ได้เลย
แต่ว่าเรื่องเลขเรื่องเบอร์นี่บ่เป็นรองไผเนาะ
ครับบ่นี่ผมงวดหน้านี่งวดสิถึงนี่ผมว่ายังมั่นใจอยู่ได้นี่เจ้าของนี่ผมเองนี่
งวดวันที่หนึ่งนี่บ่ครับ
ในจิตใจผมนี่นะนี่นะวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี่แหละสิฮอดนี่แหละ
อืม
ครับ
ผมว่าสิเอาสามโต้พุ่นไอ้งวดนี้นี่
บ่
อ้อ
แล้วงวดเมื่อกี้ได้สองหรือสาม
ครับ สองครับสอง
สองค่ะ
งวดเมื่อกี้ได้อิหยังครับ
ได้สองหกนาทีหกสองนาที
สองหกหกสอง
หกสอง
ได้สองตัวเนาะ
คันคันเอาหกกลับหัวขึ้นก็ถึงเลขสามโต้เลย
โอ
เพราะว่าผมได้หกหกสองเนาะหกหกสองบัดนี้มันมาออกเก้าหกสองนะ
ครับ
โอ
ครับเก้าห้กสองอ๋อ
ผมว่าถ้าคนหูซื้อมีทุนแน่ก็
ถือสามตัวเลย
หกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะ
ครับ
อืมอืม
ก็สิถือทั้งสามเลยที อ่ะผมก็คือว่าเลยผมก็บ่มีทุน
อืม
คือว่า
แน่
ครับ
อืม
ผมก็ จับบ่ถึงแน่เดี๋ยวงวดนี้ละเดี๋ยวผมจะสลับให้
ได้ได้
ครับฮู้ฮู้จังหวะแล้วฮู้ฮู้แล้วว่ามันจะไปจังใดนะเดี๋ยว
จับทางมันแล้ว
มื้อนี้
อืม
งวดนี้ละ
มาช่อง YouTube มาหลายเด้อมื้อนี้ขอมันหมานเด้อ
ครับก็ขอขอบคุณหลายๆให้
ครับ
ที่ติดตามเนาะผมก็
ครับ
ครับ
อืม
ถือว่าเป็นบุญของผมคือกันไหนที่ว่า
ครับ
อืมอืม
มาได้มาติดตามเนาะอุตส่าห์เสียสละเวลาดันด้นมาจนระยะทางบ่แม่นไกลๆ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นบุญ เป็นบุญที่ว่าบุญบารมีเฮาก็เลย ตรงกัน
ครับ
เคยทำบุญรวมชาตินำกันเคยพ่อเคย
สินอนหลับบ่น้อคืนนี้
บ่รับเลยยันได้คุ้มหมดคืนนะยัน
อืม
อีหลีเลยผมผม
สินั่งสมาธิเอาบ่คืนนี่คือจะได้
ครับผมก็นั่งอยู่บ้านพุ่นละ
เพราะว่ามันเป็นวันพระใหญ่นำเนาะ
ครับผมนั่งอยู่เงื่อนพุ่น
อืม
ครับผมก็เตรียมยังไว้หมดแล้วล่ะผม
อืม ครับ
แสดงว่า
แต่ผมว่าความฝันผมยอมรับว่าแม่นอยู่เลย
ย่อ
มาปีนี้เลยแต่ทุกปีที่ผ่านมาน่ะซื้อหมดปีหมดศาสตร์ก็บ่ถือ
บ่
โอ้ยอาจารย์ใดมาผมก็ซื้อซื้อหมดก็บ่ถือ
อืม
อืม
ครับ
แต่มาปีนี้ผมก็ติดตามอาจารย์แมวมาก็หลายงวดอยู่งวดบางนึงผมก็ยังซื้อน้ำเพิ่นอยู่ได้ไอ้หนึ่งหานั่น
อืม ครับ
อืม
แต่บัดนี้ผมว่าผมสิซื้อเลยผมเองดอกบัดนี้ว่า
อืม
อืม
แต่ก็ถือว่าดองเป็นดองกันเนาะผมก็เลย
ครับ
ก็นับถือเพิ่นอยู่เสมอนี่ล่ะ
อืม
อันอันมื้อนี้เอาเลขก่อน มื้อคืนนี้หลังจากเอาเลขแล้วสิไปนอนฝันเอาแม่นบ่
ครับครับครับไปนอนฝันว่าเพิ่นสิไปว่าจังใดนะเพิ่นสิบอกจังใด
ฉะนั้นพวกผมต้องมาตามอีกที่สั่น
ก็มาตามก็มือหลังมือใดว่างๆก็ค่อยมาก็ได้
ครับให้ให้ให้
ครับ
เพราะว่ามันยังด้นอยู่
ฝันก่อนให้ฝันก่อน
ครับเวลามันยังด้นอยู่ดอก
อืม
ได้มาอยู่ดอกเทื่อนึงสองเทื่อจังซี่ก็คือโค้งสุดท้ายเลยนะ
ครับ
ครับผม
ก็ผมก็สิพยายามสิเบิ่งให้ว่า
ให้มันหมานเด้อ
ตัวใดมันสิแต่ผมก็ว่าหมานอยู่ได
หมานอยู่ได้
ครับผมคิดในใจเดี๋ยวผมว่าได้ได้เที่ยวนี้ได้
อืม
ว่าเอาสามโต้บ่ได้เพราะว่าปู่นี่เพิ่นก็เคยมื้อนั้นผมก็มาอธิษฐานขอเพิ่นอยู่มื้อ
ครับ
งวดก่อนงวดก่อนมันสิออกมื้อนั้นน่ะผมมาพัฒนาในหมู่บ้านนะผมก็แวะเข้ามานี่ผมก็มาปัดกวาดให้เพิ่นอยู่ตรงนี้
ครับ
ครับ
วันนี้เพิ่นก็เลยเก็บดอกไม้บอกเพิ่น จะได้ซอยเด้อปู่ไอ้งวดนี้จะได้ก็ให้ถือเด้อเลขเบอร์นี่
ครับ
ถืออีหลี
เอา
ก็
อืม
หันไปข้างหลังเบิ้งนั่นหันข้างหลังเบิ้งนั่น
เลยว่า เนาะ
ตัวใด
ได้
โอ้
น่ะตัวใดน่ะได้ตัว
ตัวใดเนี่ย
ยปู่โอ้ยได้ให้ตัวใดก็ให้หูเห็นเด้อดีเด้อสาธุ
ใดนี่ เอาเว้าดังๆเบิ่งเด้อ
มันบ่ทันหมดเดี๋ยวยังอยู่หน่อยนึง
อ่านั่นแหละสองตัวได้ตัวยังนั่นน่ะ
บอกสองตัวใดตัวใด
สองตัวนะหนึ่งเก้าแล้วครับหนึ่งเก้าแล้ว
หนึ่งเก้าแล้ว
ฮะ
ครับสองตัวได้หนึ่งเก้าแล้ว
หนึ่งเก้า อืม
อืม
จะยังอีกตัวหนึ่งโลก่อนจะข้าว
อ่าเริ่มเริ่มสิโพแล้วแม่นบ่น่ะ
อืม
ครับเริ่มสิโพแล้วเริ่มสิได้ครึ่งแล้วล่ะ
ครับ หนึ่งเก้างาม
นี่เด้อจังใดก็ติดตามเด้อผมก็
งวดที่แล้วถ้าออกเลขนี้เนี่ยโอ้ระเบิดระเบิด เดี๋ยวไปได้ศูนย์ศูนย์มาสั่น
อ่า
กูก็เงินหลาย
ผมว่าออกศูนย์ศูนย์นี่ว่าผมว่ามีบ่ฮู้คนบ่มีไผถือดอกคิดว่า
ครับ
เนาะ
ครับ
โอ้เลขยังออกนี่ซะ
อ่ะเขียนให้ผมแน่อ่าศูนย์สามกับหนึ่งเก้าเอา
ตอนนี้เนาะ
ศูนย์
หนึ่ง
เลขสองตัวเนาะ
สามไว้ข้างล่างครับ
ศูนย์สามไว้ตัวใหญ่ๆเลยครับใหญ่แห้งๆเลย
ศูนย์สามนี่ สองตัวเนาะ
ครับ
เออตอนนี้ถ้าเอาเลขทูป
เอาเอาหนึ่งก่อนอ่ะหนึ่งเก้าไว้ก่อนอ่ะ
อันนึงเก่าไว้ก่อนเนาะ
ครับผม
เออ
เก้าศูนย์สามครับใจเย็นๆเนาะ
ซาก็ได้ดอก อืมของดีมันต้อง
ของดีต้องใจเย็นๆ
ฟ้าวดอก จังได้มันก็ กันมาหมองนี้คิดว่าบ่พลาดนะบ่พลาดนะผมว่าได้นี่
แม่นเลยบ่ โอ้ครับ
ผมนี่ล่ะผมว่าบ่พลาดเลยล่ะ
อืม
อะไรนี่ เอียง แปดบ่นะหรือจะได้เยอะหรือศูนย์บ่ เดี๋ยวก่อนเบิ่งให้มันหมดก่อนจังสิฮู้
เบิ่งให้มันคักๆก่อน
เบิ่งคักๆครับเบิ่งเอาเร่งเร่งเร่งคักๆครับเร่งคักๆเลย
ครับให้มันคักก่อนเนาะ ผมก็ว่าล่ะเดี๋ยว
เอาให้มัน เหยียบให้มันอยู่โหลดงวดนี่
ให้มัน ปังๆเลยได้งวดนี้นี่บ่ต้องเอาหลายโตเอาเท่านี้พอ
ครับ ครับ
อืม
ครับบ่ต้องไปย้ายไปทั่วที่ เอฟ ซี ก็ผู้เคยซื้อบ่มีเงินเนาะจะคิดจังไดผมก็ยังบ่มี
ครับ เอาต้นเดียวแขนๆเลย
ก็ต้อง เอาตัวเดียวกันแขนเลยถือก็คือถือเลยนะ
ครับ ครับ
บ่ต้องไป เอาเลขนั้นเลขนี้มา
ให้สองเม็ดนี่ถ้ามันสิถือก็ถือกันเนาะ
ครับเฒ่าอยู่บ้านนะงวดที่ผ่านมาเราซื้อแค่ตัวเดียวนึง
อืม
หกสองเท่านั้นเอง
ครับ
เราซื้อแค่สิบบาท
อืม
ตัวเดียวเลยเราถือเสืออยู่นั่นเมื่อวานนี่โอ้ยว่า
ครับ อืม
โอ้ ผู้ใหญ่จิตนั้น เราก็มาถามผมแหละว่าใช้ได้เลขตัวใดเพิ่นว่าก็เขียนให้เพิ่นเพิ่นเอาไปเสี่ยงเสี่ยงแล้วเพิ่นว่าฟันได้จับป้า เพิ่นก็
อืม
ซื้อตัวเดียวแขนๆเลย
โอ
ครับ
้
เราเป็นคนก็ซื้อเลขบ่หลายตัวคือหมู่เขานะเราก็ถือที่ผิดหรือถือแล้วก็ซื้อแค่นั้นล่ะ
อืม
บางคนมักโอ้แปดอีหลีแม่นบ่
หืม
แปดอีหลีวะ
ไปรีบ่หนึ่งเก้าแปดเลยบ่
หนึ่งเก้าแปดเลยบ่ครับ
ก็
อะไรทีนี้
ว่าแปดละเนาะคือสิแปดละล่ะ
ครับ
ต้องเด็กแม่ทิพย์บ่ ลงกันเลยแม่ทิพย์บ่
หนึ่ง
แม่นบ่แปดบ่
เขาเลยพูดว่า
เออนั่นติจะว่าเดี๋ยวก่อนผม
เก้าหนึ่งแปดหวยที่ตรงกันแห้งแท้ ปูดมให้เมื่อนี้
อืมชัดแล้วบ่ครับ
หนึ่ง
ก็เลย ชัดบ่
ใกล้แล้วละใกล้แล้วสิคือว่าแปดจังได๋ก็แปดแท้ละคิดว่า
จะได้กับแปดเอาเขียนเลยก็ได้ครับผม
ครับผมครับโอ้สาธุเด้อปู่เอ้ยนี่
ขนชิงลุกเลย
ให้เอฟซี
ใส่เบิ่งก่อนนะ
ได้เบิ่งได้
อ
ชมได้เด้อนี่สิให้
๋อ
มันมันสิแตกเลย
แตกเนาะ
หนึ่ง
หนึ่งเก้าแปดกับศูนย์สามพี่น้อง
หนึ่งเก้าแปด ครับนี่ละสองตัวนี่ละ
ซูมพิมพ์พิมพ์พิมพ์หนึ่งเก้าแปดกับศูนย์สามครับ
แต่ว่าเอาตัวนี้เด้อผมใส่เขียนไว้ให้ตัวหนึ่งเด้อ
อ้าว
ครับ
ตัวใดอีกเนาะ
นี่ละตัวนี้ละตัวสามตัวนี่ละ
ตัวที่มาก
ครับที่ว่านี่ละสามตัวบนนี่ละ
อ๋อ
เอาสี่ตัวนี้ก็ซื้อเอาตัวนี้มันเด้อนี่ตัวกลับมันเด้อ
ครับ
ซื้อเอาแปดเก้าหนึ่งนำเด้อนี่เด้ออย่าลืมตัวนี้นำครับผมนี่ละซื้อในตัวนี้นี่จักห้าบาทสิบบาทก็ได้
อ๋ออย่าลืมแปดเก้าหนึ่ง ครับครับ
ครับนี่ก็คือกันไว้นะกันไว้ตัวนี้นี่
ถ้า ถ้ามีเห็นลอตเตอรี่ให้หยิบไว้เลยเนาะ
ครับ คันมีลอตเตอรี่ก็คันมันมีอย่างสี่ก็เผาเอาเลย
อืม
หยิบเลย
หยิบเลย
ครับผมนี่ละ
อืม
กลับเอานะก็ผมคือผมมันก็บ่ฮู้ว่ามันสิออกตัวใดเนาะก็ซื้อกลับไว้นะกันไว้
ครับ ครับ
บ่ต้องไปเอาหลายเลย
ครับ
ทำนี่ก็ได้เลย
ซ้ำนี่ก็ถือแล้ว
ครับผมยังมั่นใจอยู่ไดบ่แม่นว่า
ครับ
ผมยังคิดอยู่หมดมืออยู่ว่าโอ้จังไดก็ได้ละงวดนี้
ครับ
เพราะว่าแนวใดผมก็แต่งมาให้หมดแล้วครบหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยว่า
แต่งขันห้าขันแปดขันหยังมาเบิดเลย
ครับขันห้าขันแปดแล้วก็มี
สี
ดอกไม้สามสีอีก
ครับดอกไม้กับสามสีผมก็คือขันห้ากับสีหนึ่งขันแปดก็ไปอีกสีหนึ่งก็
ครับ ครับ
คือคือ
อ่ะหนึ่งหนึ่งเก้าแปดแล้วก็
แปดเก้าหนึ่ง
แปดเก้าหนึ่งแล้วก็ศูนย์สามมีแค่นี้เนาะ
ครับ ทำน่ะ ครับแค่นี้เนาะนี่แค่นี้ละไม่ต้องไปเอาหลายเด้อ
ครับผม ครับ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 
ศูนย์สามก็กลับเอาแน่เนาะ
ครับ
สามศูนย์ไปอีกสั่นนะ
อ๋อครับครับครับ
ศูนย์สามกับสามศูนย์เดี๋ยว
เอาโซ่ให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งเลยครับ
ครับผมนี่ล่ะเด้อเอฟ
อ่ะโซ่มาโซ่มา
ซี ทุกท่านทุกคนเด้อนำไปพิจารณาเสี่ยงโชคเนี่ย
ครับ ครับ
บางเทื่อก็
ถือมาทั้งเบิดแล้วก็
ครับก็ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมก็ถึงมา
หลายงวดแล้วเนาะ ห้าหกงวดแล้วว่าซั่นแต่ว่า
ห้างวดแล้วได้ตามที่นับนับมาห้างวดแล้ว
ฮะ
ครับห้างวดแล้ว
อืม
งวดนี้ผมก็คันถือก็ถือว่าเออเป็นบุญ
เอาลงต่ำๆมันสิบังหน้าเออนั่นล่ะ
เนาะ
ตามแมงโพด
<laughs> เออ
เอ อ
อ่ะ
เป็นบุญบารมีเด้อเด็กซอย
นี่นะ ข้างล่างนี่คือเบอร์โทรเนาะ
ครับตัวนี้เบอร์โทรของผมครับ
อ๋ อ
แต่ว่าสงสัยยังอยากโทรถามก็โทรมาได้ผมยินดีต้อนรับทุกท่านนั่นแหละเอฟซีทุกคน
ครับผม ครับ
ก็คืออยากให้มีโชคมีลาภนำกันนะ
ครับ
ได้อยู่ได้กินไป
อืม
ครับก็ถือว่าเป็น
อืม เลขงามเนาะงามอีหลีเด้
จะได้ก็สาธุแล้วจะได้ก็ผมว่าสาธุสาธุงวดนี้จะได้ก็ได้
แปดเก้าหนึ่ง
ครับ
ครับผมก็บ่แม่นอุปโลกสิเว้าไป
ครับผม
เรื่อยๆดอกผม
ครับมีมีหยังฝาก เอฟ ซี ผู้เพิ่นเบิ่งในบ่
ก็
ว่าหยังแน่
ผมก็จังสิว่าจังไดเนาะผมก็แต่ก็มีดอกแต่มีสิคือว่าล่ะแต่ว่านี่ล่ะมีแต่แนวทางนี่ล่ะให้ไปนำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
ครับ อ่าแนวทางฝากเนาะ ครับ
เสี่ยงโชคเนาะเพื่อจะได้มีอยู่มีกินนำกัน
ครับผม
ถ้าว่าเป็นอันนี้ก็ ครับสุดท้ายนี้เนาะก็ขอฝาก
อืมครับสุดท้าย
เอฟ ซี เนาะทุกท่านทุกคนเนาะบ่ว่าแต่ให้บุญญาบารมีของผู้ข้าที่เคยสะสมไว้
ครับผม
ครับ
ครับ
ก็ขอจงมาร่วมเป็นตบะเป็นเดชะเออให้ ไปนำไปคุ้มครองเด้อเพิ่นที่ทำมาค้าขึ้นจังไดก็ทำมาค้าขายหยังธุรกิจหยังก็ให้เพิ่นเจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองได้
ครับ
ให้เพิ่นมีแต่โชคแต่ชัยมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในครอบครัวในชีวิตเพิ่น
ครับ
เดินทางไปมาก
ครับสา
สาธุสาธุสาธุเด้อปู่เด้อครับสอง
ก็ขอให้ปลอดภัยเด้อให้ตลอดปลอดภัยสาธุ ขอให้มันหมานได้งวดนี้หมานเด้อให้หมานทุกคนเด้อ
ท้ายสุดนี้เนาะนะครับ
ครับท้ายสุดนี่ก็
ทีมงานมากับขอบคุณพ่อเดือน นะครับ ที่ได้มา อ่าแบ่งปันตัวเลขนะครับแล้วก็ความฝันเดี๋ยวสิมาตามน้ำคนเนาะ
ครับ ครับผม
กะถ่ายสุดกับขอบคุณอีกเทื่อนึงครับผมขอบคุณครับสวัสดี
ครับผมครับโอ้
ขอบคุณครับพ่อเดือน
ครับผม
สาธุให้มันหมานเด้อมันหมานเด้อเอฟซีทุกท่านทุกคนครับ
ขอบคุณครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอา
พ่อเดือน
ครับ
พ่อเดือนครับเลขพ่อเดือนนี่ให้ถือมาแล้วจักงวด
ห้างวดครับห้างวด
หางวดซ้อนแล้ว
ครับผม
ต่อไปนี่คือคืองวดที่หกเนาะพ่อเดือนเนาะ
ครับงวดที่หกนี่ขาเข้างวดนี้ก็เป็นงวดที่หก
ครับส่วนหลายพ่อเดือนนี่เป็นเลขแนวใดครับเลขความฝันหรือว่าเลข
ผม ที่มันถึงมากอะส่วนมากก็จะเป็นความฝันหลายกว่า
เป็นความฝัน
ครับ
ครับ
คือฝันแบบนี่แหละมามาเอาจังซี่แล้วอะผมก็เอาไปเสี่ยงเบิ่งสินะ
อ๋อ อ๋อคือนั่งสมาธิได้แล้วก็ไปเสี่ยงเบิ่ง
ครับนั่งสมาธิแล้วไปเสี่ยงเบิ่งว่ามันสิเข้าหรือบ่เข้าจังซี่นะ
อ๋อ
ครับมันก็สิฮู้ในตัวเองเลยคือบ่ต้อง ก็คิดว่า ในครอบครัวนั่นถ้าผู้ใดผู้หนึ่งฝันนี่ผมว่าได้เลยนะ
อืมสิฝันเป็นแนวใดๆสิ่งของว่าจั่งใด
ได้ ได้สิ่งของหรือว่าได้ขี่รถขี่เรือหยังก็แล้วแต่นะก็คือขอแต่ว่าเป็นคนในครอบครัวผมเองเนี่ยนะ
อ๋อ ครับ
แต่ถ้าคนอื่นฝันนี่ตัวนี้ผมบ่มั่นใจแต่ว่าคันเงินผมเองเนี่ยบ่ว่าแต่หลานบ่ว่าแต่ลูกบ่ว่าแต่เมียหรือไผก็สร้าง ภายในครอบครัวผมเองนี่ผมว่าได้เลยงวดนั้นนะ
ได้เลย
ครับมั่นใจเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะ
ครับ
นั่นล่ะผม
ถามคำสุดท้ายพอเทือนต่อไปคืองวดที่เท่าใดเกาะ
ต่อไปบ่เป็น
ครับ
งวดที่ห้าแล้วเนาะงวดที่หก
ต่อไปงวดที่
ต่อไปก็เป็นงวดที่หก
ต่อไปงวดที่หกเนาะ
แล้วละงวดนี้ล่ะงวดวันที่หนึ่งสิฮอดนี่
วันที่หนึ่งเดือน
พฤศจิกายนนี่สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ล่ะ
ครับ
ครับก็คือหนึ่งพฤศจิกายนนี่
ครับผม
นี่ล่ะงวดที่หก
คืองวดต่อไปคืองวดที่หก
ครับผม
ครับอ่ะ
ถ้าเขางวดนี้ก็ให้ เอฟ ซี ได้อยู่ได้กินนำกันไปให้โชคให้หมานทุกคนทุก
สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสารอีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้นำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดนำครับ ลงคลิปย่ำได้ทันสิบ่พลาดคลิปแล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube Khon Surin TV ครับผมก็ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่กดครับผม